ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Bushcraft Conservation นิดครับ อากาศร้อน ลมพัดแรงนะครับสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ว่า จะกางมันจะสำเร็จนะครับมันคนละเรื่องกันนะครับ เนื่องจากว่าลมมันแรงนะครับ ก็ได้ส่งตามที่เห็นนะครับส่งหน้าจั่วนะครับ แล้วก็ การลู่ลมมันก็จะดีขึ้นนะครับเพราะลมจะพัดผ่านนะครับไม่
<sighs>
โอเคนะครับทานได้นะครับ ไม่ได้เอาช้อนมาครับก็เลยต้องใช้ ไอ้ที่เกี่ยวเตาถ่านเตาฟืนนะครับของ UCO ครับนะฮะ แต่ผมทำอันนี้ก็โอเคอยู่นะเกี่ยวแล้วก็กินได้นะครับครับ สามารถกับ อุปกรณ์หรือว่ากับสถานที่แคมป์ก็มาอีกด้านหนึ่งที่ให้มันแสงเข้ามาอีกด้านหนึ่ง ได้อีก มุมมองหนึ่งครับ ใช้เหงื่อเลยครับออกกำลังกายนะครับในรอบ 2-3 สัปดาห์ แล้วก็ได้ ปลดปล่อยความเครียดไปด้วยแล้วก็พลังงานกับร่างกาย ผมมองอะไรครับ